น้องอาอายสกุณพรออกมาเคลื่อนไหวค่ะพี่น้องหลังจากที่มีประเด็นการเปรียบเทียบศิลปินในวง การปลุกปั่นบอกว่าคนนั้นจะดีกว่าคนนี้ คนนี้จะดีกว่าคนนั้น และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางบอสนกพงศกรก็ได้ออกมาโพสต์ในเมื่อวานที่ผ่านมาทางบอสนุก็ได้ออกมาโพสต์ และล่าสุดทางน้องอาอายสกุณพรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ค่ะสำหรับน้องอายจะว่าอย่างไรเดี๋ยวจะพาแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ไปดูกันค่ะ ประเด็นนี้นะคะมันก็เริ่มจากที่ทางบอสนกพงศกรได้มีการโพสต์ถึงน้องอาอายสกุณพรค่ะ การที่บอสนกได้โพสต์ในเมื่อวานที่ผ่านมาบอสนกได้มีการโพสต์บอกว่า นกโอเคกับคอมเมนต์ที่แม่แม่ตักเตือนแนะนำลูกสาวผมมากครับ นั่นแหละครับคือความรักความจริงใจไม่ใช่มีแต่โอ ผมรู้นะครับว่าผมก็รักมากกว่าพวกคุณ เพราะผมคือคนสร้าง ขอบใจลูกวีต้าที่คอย support ลูกอาอายมาตลอด และในคอมเมนต์ก็มีคนบอกว่าคู่นี้เนี่ย อนาคตไปไกลแน่นอนสำหรับวีต้ากับน้องอายสกุณาพร เข้าใจและเป็นกำลังใจให้ทางบอสนกนะคะในการดูแล ซึ่งคนรอบข้างก็คือจำเป็นกว่าอ่าจำเป็นมากนะคะสำหรับหลาย ๆ ฝ่ายเนาะแล้วก็บอกว่าแม่ทุกคนรักทุก ๆ คนเป็นห่วงและหวังดีกับทุก ๆ คนคอยตักเตือนช่วยกันจ้า คนก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายภายใต้ประเด็นนี้ และประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกได้ออกมาเคลื่อนไหว และทางน้องอายสกุณาพรนะได้ไปการไปแชร์ พออายสกุณาพรแชร์เสร็จก็ได้มีการไปคอมเมนต์ค่ะทุกคน โพสต์โพสต์นี้นะคะเป็นโพสต์ที่ทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกเคลื่อนไหวค่ะ บอสนุบอกว่า เวลาที่นุกับนกเอาใครมาปั้น อย่ามาต่อต้านนะครับ ว่าเอามาแข่งกับอาอาย ลืมไปแล้วหรออ่ะลืมไปแล้วหรอ ว่าหมอลำเขาใช้นักแสดงกี่บท โตมาอาอายจะเล่นกับใคร นางเล่นคนเดียวมันจะเป็นหมอลำหรอ คิดสิ อย่าสักแต่ต่อต้านนุกับนกไม่เคยซื้อตัวใครมาอยู่ด้วยนะ เอาคนที่เต็มใจเล่นทั้งนั้น ส่วนคนที่ออกไปก็ไม่ได้เสียดายใครนะ ส่วนมากจะปั้นขึ้นมาใหม่ พวกเราถึงสร้างคนอยู่เรื่อยๆ มันคือการให้โอกาส ยิ่งมีศิลปินที่ปั้นแล้วดังอยู่กับตัวเองเยอะๆ มันก็เหมือนไฟหลายๆ ดวงที่รวมกันสว่าง ยิ่งมีแสงเยอะ คนยิ่งเห็นเยอะใจกว้างๆนะครับ แฟนๆ รักศิลปินที่ตัวเองชอบ แต่อย่าอคติกับศิลปินคนอื่นๆ มันคืออ่าภัยร้ายต่อศิลปินที่เรารักนะคะทุกคน แล้วหลังจากที่โพสต์ออกไปทางบอสนกก็ได้มาคอมเมนต์บอกว่าเจ้าคือเว้าดีแท้ และเหตุผลสำคัญที่ทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกได้ออกมาโพสต์ในโพสต์โพสต์นี้นะคะ บอสนุหมอลำเสียงวิหกบอกว่า ฉันย่านหลานโตมาบ่มีหมู่เล่นวงสิกลายเป็นหมอลำซิ่ง ร้องอยู่คนเดียวสองคนทั้งทั้งที่เป็นหมอลำหมู่ แต่โดนแฟนคลับบางคนที่คิดลบกีดกันห้ามแข่งจนไม่มีใครกล้าเข้ามาไงทั้งๆที่ไม่ใช่การแข่งเรือแข่งพายอะไรเลยในประเด็นนี้นะคะก็คือกลัวว่าอาอายสกุณาภรณ์น่ะจะไม่มีเพื่อนเล่นในอนาคตจะไม่มีคนอยากมาร้องเพลงด้วยจะไม่มีใครกล้าเข้าหาเพราะว่ากลัว เอฟ ซี น่ะไปกีดกันไปนู่นนั่นนี่ต่างๆนานาเนาะแล้วบอสนกก็ต่ออีกว่าแม่นยุครับแม่จัดไปครับอันนี้เห็นด้วยที่สุดค่ะอาอายก็คือดูรอดูผลงานไปเรื่อยๆนะคะพวก เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจให้คำตอบและเจตนาที่ชัดเจนสำหรับหัวข้อโพสต์ของท่านผู้บริหารวงคือ เอฟ ซี คนไหนที่อ่านไม่เข้าใจจะตีโจทย์ผิดทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะคะซึ่งประเด็นนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะตีไปยังไง แล้วคนก็บอกว่าอยากแท็กมาอ่านจังคนแบบเนี้ยยืนเฟรมเดียวกันแต่ชมอีกคน คิดเปรียบเทียบอีกคนขอแนะนำเด้อกลับไปเรียนหนังสือไหมมันคือการเปรียบเทียบศิลปินนั่นแหละค่ะทุกคนพูดง่ายๆเลยนะคะว่าถ้าคนนี้มาจะเอามาแทนอาอายไหมถ้าคนนี้เข้ามาเนี่ยจะเอามาแข่งกับอาอายหรือเปล่า แล้วทางผู้บริหารก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะหมอลำหมู่เนาะทุกคนไม่ใช่หมอลำซิ่งไม่ใช่หมอลำเดี่ยวไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวเขาคือหมอลำหมู่เป็นร้อยๆชีวิต อาอายสกลนภรก็ได้มีการออกมาแชร์นะคะไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา สำหรับแชร์ของอาอายสกลนภรหลังจากที่ได้แชร์ออกไปน้องก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตนเองบอกว่าขอบคุณคำแนะนำจากแม่ๆทุกคนค่ะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พูดว่าอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ บางคนก็บอกว่าหนูคือดวงใจดวงน้อยของย่าและดวงใจ อ่าที่มั่นหมั่นฝึกพัฒนาตนเองให้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นหัดร้องเพลงใหม่ๆดูแลสุขภาพให้ดีคนก็บอกว่าเนี่ยอีหล่าอาอายสกุณาภรณ์เนี่ยน้องอาอายเนี่ยนะ คือเคยได้รับโอกาสมาแล้วคงเข้าใจถึงความฝันที่อยากมีโอกาสของทุกคนไม่มีการชิงดีชิงเด่นอะไรทั้งนั้นแต่บอสจะสร้างคนมีคุณภาพประคับประคองวงเพื่อความยิ่งใหญ่ของวงโอกาสไม่ได้มีง่ายๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นมีโอกาสยืนอยู่หน้าเวทีให้ยืนแล้วจงรักษามาตรฐานไว้ให้ดีอ่ะอาอายได้รับโอกาสแล้วก็จงทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุดนะคะ คนก็เข้ามาพูดแบบยาวเหยียดเลยสำหรับประเด็นนี้นะบางคนก็บอกว่ามีหลายคนที่เขาอยากได้โอกาสดีๆแบบอีหลาแต่เขาไม่มีขอให้หนูจงอดทนและผ่านมันไปให้ได้นะสมกับพ่อจ๋ากับย่านุและแม่ เอฟ ซี รักหนูมากนะคะอาอายคนเก่งนะคะซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ประมาณว่ามันมีคนนั่นแหละมี เอฟ ซี บางส่วนนะคะเขาชอบเปรียบเทียบถ้าเอาใครมาปั้นมาปั่นก็คิดว่า เอามาแทนอาอายบ้างแลเอามาแข่งอาอายบ้างแลนะคะจนมันทำให้เกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมาถ้าผู้บริหารบอสนกบอสนุไม่ออกมาเคลื่อนไหวอาอายสกุณาภรณ์ไม่ออกมาเคลื่อนไหวก็จะมีคนคิดแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะคิดไปเรื่อยๆสำหรับประเด็นแบบนี้เนาะก็อยากให้เข้าใจ แล้วคำว่าโอกาส เด็กคนไหนก็ต้องการโอกาสนะคะ เด็กทุกคนเขาต้องการโอกาส อาอายเนี่ยคือโชคดีที่มีโอกาสแล้วก็มาพร้อมกับพรสวรรค์ พรแสวง โอกาสพรหมลิขิตต่างๆ ที่ทำให้น้องน่ะดังภายใน ไม่กี่เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ละคนนะความดังไม่เหมือนกัน บางคนอยู่ในวงการในสิบปียังไม่ดังเลยนะคะ บางคนเข้ามาไม่ถึงเดือนก็ดัง นี่คือเขาเรียกว่า จังหวะชีวิตทุกอย่างมีเวลาของมันนั่นเองค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้เอา เด็กคนไหนหรือว่าน้องๆคนไหนที่บอสนกบอสนุเอามาปั้นใหม่เนี่ย มาเปรียบเทียบกับน้องอายสกุณาพรมาด้อยค่าคนอื่น เพื่อที่จะชูศิลปินของตนเองให้สูงขึ้น อันนี้คือความคิดที่ผิดมากๆ ถ้าคุณรักอายสกุณาพรจริง คุณต้องรักทุกคนในวง คุณต้องนับถือ การตัดสินใจของทางผู้บริหารวง ที่มีสิทธิ์สูงสุดที่สุดภายในวง คุณต้องใจเขาใจเราอย่าโลกหมุนรอบตัวเองนะคะ ไม่นั้นมันก็จะเกิดดราม่าแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายกรรมก็มาตกที่น้องอายสกุณาพรนะคะ ที่ต้องแบกรับอะไรต่างๆ ที่ทางผู้ใหญ่ได้ก่อขึ้นมานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เนาะสาวเนยก็ฝากเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ รู้สึกว่าวันนี้ มันตอนกลางคืนพี่น้องตอนกลางคืน แล้วเราใช้แสงไฟอ่ะ เห็นไหมเห็นไฟกลมๆอยู่ตาเขาเนยไหม ใส่แสงไฟ ในลีตาบัดนี้เหลื่อมตา แต่ก็สู้ค่ะ เพื่อ เอฟ ซี น้องอายสกุณาพรทุกคน วันนี้ก็เอาเรื่องราวมาให้ทุกๆท่านนะได้รับชมแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ตีแผ่เอาเองนะคะ